สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับคุณต้า จาก Channel My Ta PGMCH นั่นเองเหรอ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าเกิดมี Subscribe ถึง 1,000 เนี่ยผมจะดีใจมากเลย แล้วขอให้ในแต่ละคลิปเนี่ยยอดวิวจะขึ้นเยอะสูงขึ้น สูงขึ้นนั่นเองเหรอ ขอให้มียอดไลค์ ที่เยอะขึ้นแล้วขอให้มีท่านผู้ชมที่แสนดีด้วยละกันเนาะสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณตา เย้
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากะสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ทุกหายแม่นบ่มีเจอโชคดีแล้วว่ามีโชคหายเจอโชคดีแล้วว่ามีโชคหายอายุหลายหลายให้เกิด